สวัสดีค่ะ วันนี้ เราจะมารีวิวเมาส์ปากกานะคะ วันนี้เราสั่งเมาส์ปากกามาค่ะ เป็นของยี่ห้อ อะไร ในราคา 1,150 บาท ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็ใช้ ของ Shopee ค่ะ ที่ว่า ช็อปก่อนจ่ายทีหลังอะไรนะคะทำ เขาเรียกว่าอะไรอะ ผ่อนก่อนนะคะ อะไรนี่แหละ ช่วงนี้ก็ ทุกคนก็ต้อง ผ่อนสินค้าละค่ะ จะไปซื้อเงินสดมันก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่า เศรษฐกิจก็น่าเป็นห่วง นี่เราจะแกะแล้วนะคะ อันนี้ที่เราซื้อมาไม่ใช่ซื้อมาไร้สาระนะคะ เราซื้อมาสอนออนไลน์ค่ะ เพราะว่า เราอยากสอนออนไลน์เด็กค่ะ เพราะว่าสงสารเด็กหยุดไปนาน ปกติโรงเรียนเราจะแจกใบงานค่ะ แต่ว่าเราก็อยากสอน เด็กก็เลยซื้อมา ปกติไม่มีสอนได้ไหม ได้ค่ะ แต่ว่า เราสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ มันต้องใช้ เพราะว่าเราแสดงวิธีทำให้เราลอง ใช้เมาส์แสดงแล้วมันเขียนไม่สวยอะค่ะ โอ้ย ไปดูกันเลย โห เล็กกระทัดรัดมากเลยค่ะ ไม่ใหญ่เลยนะคะนักเรียน เพื่อนๆพูดผิดไม่ใช่นักเรียน ถ้าเกิดเทียบกับกระดาษ A4 ค่ะ นะคะ ไม่ใหญ่เลย น่ารักดี พกพาง่ายด้วย เดี๋ยวเราไม่รู้ว่ามันจะใช้ดีหรือเปล่านะ แต่เราจะมารีวิวการเขียน เพราะว่าเรายังไม่เคยได้ใช้เลยครั้งแรกของเรา ครั้งแรกของเรากับเมาส์ปากกาค่ะ เมาส์เพน เมาส์เพน ยี่ห้อนี้ ชี้ รุ่น A640 V2 ราคา 1,000 นิดๆ เกือบ 2,000 ค่ะ เอ้ย เกือบ 1,200 ค่ะ ไม่แพง ลองไปซื้อนะคะ สำหรับคนงบน้อยค่ะ แต่จะใช้ดีหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเรามารีวิวอีกทีหลัง สำหรับคนงบน้อยนะคะ ซื้อ เมาส์เพนได้นะคะ เพราะว่า จะไปซื้อ iPad มันก็แพงเนาะ ช่วงนี้ อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดไว้ก่อน แกะแล้วนะคะ อือฮึ เอ้ยค่ะ เป็นคนไม่น่ารัก อือฮึ ลำดับแรกที่เจอเลยคืออะไรเอ่ย คู่มือค่ะ เป็นภาษาจีนกับภาษาอังกฤษค่ะ เปิดออกมาแทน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  โฟมค่ะโฟม โอ้ดูค่ะเขาใส่ถุงมาให้ด้วย อันนี้น่าจะเป็น แผ่นที่เราใช้เขียนเขาเรียกว่าอะไรอะ ก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน อ๋อ นี่เป็นคู่มือค่ะ คู่มือค่ะ โอ้ คู่มือค่ะ อ๋อ เขาให้สายมาด้วยค่ะ สาย เขาเรียกว่าอะไร สายเชื่อมต่อสาย USB ค่ะ แล้วก็ให้ที่นี่มาด้วย มี สำหรับโทรศัพท์ Android นะคะ อันนี้ก็สำหรับ Mac หรือเปล่า ค่ะ เราไม่มีนะคะ เรามีโน้ตบุ๊ก รุ่น นานแล้วค่ะของเรา อันนี้ก็จะเป็น หัวปากกาที่เขาแถมมาให้ค่ะ หัวปากกา แล้วก็เป็นที่ดึงปากกาออก อันนี้ก็เป็นปากกาค่ะ เป็นปากกา เป็นปากกา ปากกา ก็จะมี แป้นเมาส์ค่ะ ที่เราใช้เขียน มีปากกา มีสาย มีคู่มือ แล้วก็มีหัวเสียบมาให้ แล้วก็มีปากกาสำรองมาให้ค่ะ แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะ มารีวิวการใช้อีกทีหนึ่งนะคะ ว่าใช้เป็นยังไงสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ